สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกัสสามเหลี่ยมออโต้อีกแล้วนะคะ แต่วันนี้กัสพามาที่สาขา 2 ของเราก็คือสาขาเคมอเตอร์นั่นเองนะคะ ก็มาอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ รีวิววันนี้นะคะ จะพาไปดูกับรถตู้ปี 2019 นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ระยะทางใช้งานเนี่ยเลขไมล์เพียงหลักพันเท่านั้นเองนะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ คันนี้ออกใหม่ป้ายแดงราคาอยู่ที่1,250,000กับ 7,000 บาทนะคะ วันนี้ลดแบบกระหน่ำ summer sale เลยทีเดียวนะคะเกือบลดไปเกือบ 400,000อะถ้าใครสนใจก็รอดูราคาที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ารถตู้ปี 2019 ที่เครื่อง 3,000 กับเกียร์ออโต้เนี่ยมีอะไรให้บ้างนะคะ ก็นี่เลยนะ ตัวนี้จะเป็นคอมพิวเตอร์หน้าใหม่แต่ยังไม่ใหม่ถ้ายังไม่อัปเดตล่าสุดนะคะ ถ้าล่าสุดเขาจะเป็นหน้าตัดอีกหน้าหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ ก่อนแปลงโฉมนั่นเองนะคะ ก็ รวมๆก็ถือว่าใหม่นะคะ กระจังหน้าก็มาเป็นแบบชุบโครเมียมนะคะ เงาวับเลยนะคะโคมไฟฮาโลเจนนะคะ ก็คือเป็นรถใช้งานแหละ รวมๆก็อาจจะไม่ได้ว้าวอะไรมากนะคะ แต่ก็ถือว่าสภาพสวยนะคะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่แน่นอนอ่ะเปิดเข้ามานะคะ ที่ตัวรถตอนนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นสีเบจตัดกับริ้วสีดำนะคะ ก็คือหรูหรามากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นรถใช้งานที่ ค่อนข้างว้าวเลยดีๆนะเลยทีเดียว เดี๋ยวก็จะลงขึ้นไปแต่ว่าตัวนี้มันจะมี ตัวรูดบัตรมาให้นะ ตรงนี้อาจจะต้องเดี๋ยวต้องถอดออกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสตาร์ทเนี่ยมันอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงอ่ะสตาร์ทให้ประมาณนี้แล้วกัน อาจจะไม่สตาร์ทเครื่องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้มันจะร้อง ก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 4,417 กิโลอ่ะร้องเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ท อ่ะไฟเครื่องตัวอื่นไม่มีโชว์ใด ๆนะคะ จะเห็นแค่ว่าตัวนี้ก็คือเปิดประตูรถอยู่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เกียร์เนี่ยก็คือเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เข้าได้ไม่มีปัญหานะคะ เป็นเกียร์เกียร์ low มีแถวให้เล่นลูกเล่นก็คือคล้ายๆกับเกียร์ ออโต้กึ่ง manual นั่นเองนะคะรวมก็เป็นรถใช้งานตัวนี้ติดจอ Android มาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ถือใหม่มากนะคะ ถุงยังไม่แกะเลยนะคะ ก็สองข้างยังถุงยังไม่ได้แกะแต่อย่างใดนะคะ ตัวนี้ก็นั่งข้างหน้าได้3คนมันจะพับเบาะขึ้น ตรงไหนล่ะ ก็คือเอาขึ้นมาได้แหละ แต่ถ้าไม่ได้เอาขึ้นนะคะ นั่งซ้ายขวาก็ตรงนี้เพิ่มพื้นที่วางของนะคะ จัดเก็บวางของได้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นที่วางแก้วให้ด้วยนะคะเบาะก็ถือว่าสวยงามนะคะ แทบไม่มีริ้วรอยอะไรใด ๆ เลยอ่ะขออนุญาตปิดอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือไฟในรถ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจออ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันบ้างดีกว่าจะถนัดกว่าเดี๋ยวดับอันนี้ก่อนเพราะว่าเสียงน้องอาจจะรบกวนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันด้านหลังกันบ้างดีกว่าตัวนี้นะคะ ทั้งหมด 12 ที่นั่งนะคะ เปิดเข้ามา เป็นไงคะสะอาดใหม่พร้อมใช้งานนะคะมีไฟตรงบันไดขึ้นให้ด้วยนะคะ อ่ะขึ้นมาบนรถปรึ๊บ แถวนั่งนะคะด้านหน้า3ตอนแบบ3ที่นั่งนะคะ3ตอน9ที่นะคะก็รวมคนขับด้วยก็จะเป็น12ที่พอดีนะคะถ้านั่งตรงกลางนี้ด้วยเนาะรวมๆก็ถือว่าเป็นรถที่ใครต้องการรถที่จะใช้งานหรือนำไปต่อยอดนะคะไม่ว่าจะเป็นรับนักเรียนหรือว่าเอาไปไว้ใช้แบบรับจ้างท่องเที่ยวตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าการใช้งานเลยทีเดียวนะคะอาจจะไม่ได้ตกแต่งมาเป็นแบบ VIP แต่ก็ถือว่าเรียบหรูดูดีนะคะเพราะว่าเบาะเนี่ยชอบเบาะมากเลยอะยังไม่เคยเห็นคันไหนที่ทำเบาะมาอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเบาะแต่ง ซึ่งมันนั่งไม่สบายนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบโซฟานะคะแยกที่นั่งกันชัดเจนนะคะมีที่พักแขนมาให้ทุกๆที่นั่งเลยเห็นไหมมันจะช่วยในเรื่องของการแบบนั่งสบายมากเลยนะคะมีที่วางแก้วด้านหน้านะคะแล้วก็ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะออกอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็นที่ออกกระจกหรือว่าถังดับเพลิงนะคะก็มีให้ครบแล้วภายในรถนะคะตรงนี้ก็จะเป็นถ้าเราเปิดออกมารู้สึกมันจะนั่งได้อีกไหม มันนั่งตรงนี้ได้นะแต่ว่ามันตรงนี้อาจจะเป็นเขาแต่งเพิ่มมานะคะตรงนี้แต่งเพิ่มมา ก็ถือว่าโอเคนะคะด้านหลังก็กว้างพอสมควรเลยทีเดียวนะคะตามสไตล์รถใช้งานรถตู้มีผ้าม่านมาให้นะคะทุกจุดมีผ้าม่านมาให้แล้วที่เจาะกระจกมีให้ตรงนี้อีกอันนึงนะคะก็ เป็นในเรื่องของความปลอดภัยเนาะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุหรือไฟไหม้ภายในรถนะคะตรงนี้สำคัญนะคะมีอุปกรณ์นะคะในการดูแลความปลอดภัยให้ท่านแล้วเรียบร้อย ลืมนิดนึง ตรงนี้นะคะมีจอมาให้ด้วยนะคะเป็นจอ ทีวีขนาด21นิ้วนะคะ นี่เลยเปิดลงมาสวบ ก็เวลาเดินทางไกลนะคะดูหนังฟังเพลงได้จากตรงนี้เลยนะลำโพงติดมาเพิ่มให้แล้วนะคะลำโพงรอบคันเลยตรงนู้นด้วยเห็นไหมเอ่ยก็ลำโพงแบบ surround เลยนะคะ ถือว่าเจ๋งมากนะคะใครที่อยากได้อย่างที่บอกต่อยอดนำไปใช้งานหรือจะเอาไปใช้เองก็ดีเดินทางเป็นครอบครัว พาเที่ยวนะคะแต่ว่าอันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปใช้งานแบบรับเที่ยวเป็นพาทัวร์ซะส่วนใหญ่เนาะใครที่สนใจนะคะหมดโควิดแล้วอยากจะ หาต่อยอดอาชีพก็แนะนำคันนี้เลยนะคะแล้วก็เบาะหลังก็พับได้นะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะอาจจะพับได้ไม่มากแต่ว่าก็เพิ่มพื้นที่ถ้าเกิดวางของสูงก็ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ กว้างมากสูงอ่ะเกือบไม่ถึง อ่ะโอเค ดูรอบคันกันก่อนจะไปฟังราคาพิเศษนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะอย่างที่บอกราคาป้ายแดงนะ1,257,000 บาทนะคะแต่วันนี้ราคาหน้าป้ายนะคะถ้าเกิดใครมาหน้าร้านนะราคาจะเหลือเพียง800,000เหลือเพียง 989,000 บาทนะคะแต่พิเศษกว่านั้นใครที่ดูคลิป YouTube การคลิปนี้นะคะลดทันทีนะคะ 150,000 บาทใครอยากได้ใครอยากจัดราคาเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตตรงนี้นะคะฟังดีๆเหลือเพียงนะคะ 9,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อกันได้เลยที่เบอร์ 098-390-0355 นะคะ คุ้มมากนะคะ คันนี้นะ 800,000 กว่าบาทนะ รถตู้ปี 2019 และไมล์วิ่งน้อยมากนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ เบอร์ที่ให้ไป add ไลน์ได้ด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจรถกับทางเรานะคะ ก็มาจัดได้เลยนะคะพี่เพราะว่าสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกกันนะคะสามเหลี่ยมออโต้ขอบคุณค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ